สัปดาห์นี้น่าจะมีการเมืองที่เข้มข้น แล้วก็น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย
ไม่น่าพลาดนะ
ไม่น่าพลาด
ไม่น่าไฟบังคับหมากเนี่ย
ต้องเร็วด้วย
หมากมันบังคับเดินหมดแล้วล่ะ
แล้วก็ต้องเร็วด้วย
หมากมันบังคับเดินหมดแล้วล่ะ นะ ก็ สมมุติก่อน
สมมติว่าสมมติ
สมมุติว่าพรรคประชาชนเขาอุ้มอนุทินขึ้นมาเป็นนายกจริงๆนะ
ค่ะ
ภายใต้เงื่อนไขของพรรคประชาชนก็คือ
3 ข้อ
ภายใน4 เดือนนับจากวันแถลงนโยบายจะต้องยุบสภานะ
ค่ะ
ต่อไปนี้คือคำถาม นายกอนุทิน จะอยู่ในตำแหน่งได้จริงๆกี่เดือน
ก็4 เดือน ไม่ถึง
น่าคิดเกิน
เพราะว่า วันที่ขึ้น
อาจารย์ธงทองจันทรางศุ แกก็ทำปฏิทิน
อ๋อไทม์ไลน์อ๋อ
ตามกฎหมายเป๊ะๆเลย แกทำปฏิทินตามกฎหมายเป๊ะๆแกเอากฎหมายมากางแล้วแกก็ถอดมาเป็นปฏิทิน
อ๋อ เพราะมันมียุบสภา
แกก็บอกว่าประธานโทษ ยุบสภาภายใน4 เดือนนับจากวันแถลงนโยบายก็จริง
แต่รัฐบาลยังอยู่
แต่นายกอนุทินจะอยู่ได้ประมาณ 8-9 เดือนโอ้
8-9 เดือนหมายถึงรวมเลยใช่ไหม
ต
ยังไง
รงนี้น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือ เมื่อคืนผมก็นั่งคุยกับ ผู้ใหญ่บางคนนะ เขาก็บอกว่า ไม่แน่นะสันติเขาอาจจะ ไม่เปลืองเนื้อเปลืองตัวเข้ามาร่วมเป็นรัฐมนตรี ในรัฐบาลของอนุทินก็ได้ ผมก็ถามว่าทำไมทุกคนเขาอยากจะเป็นรัฐมนตรีกันทั้งนั้นแกก็บอกว่าเข้ามาก็อยู่ได้แค่4 เดือนทำอะไรไม่ได้หรอก ผมเข้าใจว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นก็คงลืมคิดไปอยู่อย่างหนึ่ง
ยุบสภาแล้วมันยังต้องมีกระบวนการเลือกตั้ง
ยุบสภาภายใน4 เดือนก็จริงแต่มันยังมีกระบวนการอีกยาวกว่าจะได้รัฐบาลใหม่
แต่ กว่าจะเลือกตั้งนะ กว่าจะได้รัฐบาล
ถูกต้อง
กว่าจะฟอร์มทีม กว่าจะทำงานได้ก็บวกไปอ่ะอย่างพี่นายบอกถูกเลย
ก็นายกอนุทินยุบสภาภายใน4 เดือนตามสัญญาจากนั้นก็รักษาการไปสิจนกว่านายกใหม่จะมาใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ จนกว่าจะมีนายกคนใหม่ จนกว่าจะเลือกตั้งเสร็จ
ต้องขอบคุณ
ซึ่งก็ต้องรอเลือกตั้งเสร็จ รอรับรองผลการเลือกตั้ง รอฟอร์มทีมรัฐบาล รอคุยกัน
อาจารย์ธงทองนะ
ค่ะ
โอเคมาดูสิ่งที่อาจารย์ธงทองโพสต์ใน
ดูกัน
Facebook สักนิดสิครับสมมุติว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จบนเงื่อนไขว่า จะต้องยุบสภาหลังแถลงนโยบาย4 เดือน
อ่ะ
1
กะประมาณว่ารัฐบาลจะเข้าแถลงนโยบายภายในเดือนกันยายน 2 บนข้อสันนิษฐานเช่นนั้นเวลา 4 เดือนถ้าเริ่มนับจากวันที่ 1 ตุลาคมจะครบกำหนดที่สิ้นเดือนมกราคม 2569 นี่คือ 4 เดือนหลังจากแถลงนโยบาย
ถูกต้องไหม
อันนี้คือช็อตหนึ่งนะ 4 เดือนหลังจากแถลงนโยบาย
อ่ะ3
ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งเพราะเหตุยุบสภาจะต้องมีการกำหนดเวลาไม่น้อยกว่า 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันนับแต่วันพระราชกฤษฎีกายุบสภาใช้บังคับนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งทั่วไปจะมีขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม หรืออย่างช้าต้นเดือนเมษายน 2569 จากมกราคมกุมภามีนาเมษาบวกไปอีก 3 เดือน
ใช่ไหมครับยุบสภาภายใน4เดือน
ก็คือมกรา
เมื่อยุบสภาจะต้องเลือกตั้งภายในเดือนครึ่งถึง2เดือนสมมุติว่า2เดือนก่อน
2 เดือน 60วัน
สมมุติว่า2เดือน4บวก2เป็น6แล้วนะ
ค่ะ
เป็น6แล้วนะ ไปดูข้อที่4
เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วกว่าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศผลการเลือกตั้งกว่าที่จะมีการเจรจาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลจากประสบการณ์ครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2566 ต้องใช้เวลาช่วงนี้อีก 2 เดือน สมมุติว่านับ ปฏิทินตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนรัฐบาลชุดใหม่น่าจะเข้ารับหน้าที่ได้ต้นเดือนมิถุนายน 2569 นั่นแปลว่ารัฐบาลใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปีนี้จึงจะอยู่ในหน้าที่ไปเป็นเวลาประมาณ 8-9 เดือนถ้าไม่มีปัจจัยแทรกซ้อนให้เวลายาวนานไปกว่านี้อีกหมายถึงลากยาวไปได้อีก
ยุบสภาภายใน4เดือนตามสัญญาเป๊ะๆเลย แต่จะอยู่ได้ประมาณ 8-9 เดือน
ค่ะ
โอ้น่าสนใจนะ
หรือถ้ามีปัจจัยแทรกซ้อนอื่นก็อาจจะลากยาวไปได้อีก
ถ้าคุณสันติพร้อมพัฒน์
9 เดือน
มองแค่4เดือน กรุณามองใหม่
เปลี่ยนใจแล้วล่ะ เปลี่ยนใจละ
โอ้สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
เปลี่ยนใจละ
ก็ 8-9 เดือนทำอะไรได้ตั้งเยอะ
เยอะ
ทำอะไรได้ตั้งเยอะ
แม้ว่าช่วงยุบสภาจะทำอะไรไม่ได้ก็ต้องยังอยู่ในอำนาจยังบริหารอะไรต่างๆได้
มันทำได้
ใช่
มันมีงบให้ใช้
งบใช้ได้
ก็งบที่พรรคเพื่อไทยเขาผูกปมเอาไว้นั่นแหละ
นั่นแหละ มันใช้ต่อได้นี่ไม่ได้ทำงบอันเนี้ย
งบที่พรรคเพื่อไทยผูกปมเอาไว้นั่นแหละพรรคเพื่อไทยผูกปมเอาไว้ แต่คนอื่นจะเข้ามาใช้แทนไอ้งบที่ผูกเอาไว้นั่นแหละถูกไหม
ใช่
สุดยอด สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณอาจารย์ธงทอง บางทีก็นึกไม่ถึงจริงๆประเด็นนี้ก็
ลืมคิดลืมคิดลืมคิด
ใช่ เพราะจริงๆก่อนหน้านี้ตอนที่เราพูดถึงรัฐบาลอิงว่าจะยุบสภาและจะลากยาวที่พี่นายก็บอกไงว่าจะลากยาวไปบวกลบอีก 4-5 เดือน ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ ก็ประมาณเนี้ยก็ยาวอ่ะ
ยาว ยาว ก็คือทันทีที่ยุบสภาปั๊บคุณก็นับไปถ้าคุณใช้เต็มที่คือ 2 เดือน
60 วัน 2 เดือน
2เดือนกว่าคุณจะฟอร์มครม.เสร็จสรรพเรียบร้อยอีก2เดือนเป็น4เดือน
อืม
เพราะมันต้องมีขั้นตอนรับรองผลการเลือกตั้ง มีขั้นตอนของการ รวมเบ็ดเสร็จ2เดือน
อืม
2เป็น4เดือนแล้วนะ
อืม
ทันทีที่คุณยุบสภาคุณลากไปอีก4เดือน
ค่ะ
ถูกไหม
อย่างน้อยอย่างน้อย
ก็4เดือนอ่ะโอเคนะสบายๆถ้าลากให้ยาวไปกว่านั้นแหมมันก็
น่าเกลียดไปหน่อย นิดนึง
4 เดือนนะ4เดือนก็นับเป็น 4 เดือน
อ่ะ 4 เดือนบวก4ก็8 เดือนอ่ะ
ตรงนี้จึงเข้าใจว่าแผนเดิมของคุณทักษิณเขาจะติดชึ่งให้ได้ถึงสิ้นปี
เกือบปีอ่ะ ค่ะ
แล้วก็ยุบสภา
เพราะมันจะได้ลากไปได้อีกสักอย่างน้อยหลายเดือน
ถ้าเขาประคองตัวเขาเองได้จนกระทั่งถึง
ธันวา
สิ้นปีสมมุตินะ
ธันวา
เท่ากับว่าถ้านับจากวันนี้ไปเนี่ย เขาจะอยู่ได้อีก4 เดือน
ไปถึงเมษาปีหน้า
ไม่ใช่คือถ้าเขาประคองให้ถึงสิ้นปีถ้าเขาประคองถึงสิ้นปีแสดงเขาอยู่ได้นับจากนี้เขาอยู่ไป4
เขาลากถึงธันวา สมมติ
เดือนอีก4 เดือนบวกอีก4 เดือน ก็เป็น8 เดือน
8 เดือน
สบายสบาย
สบาย
สบายสบาย
ไม่ใช่แค่4 เดือนนะคิดใหม่
คิดไป
คนที่จะเป็นรัฐมนตรีจะร่วมรัฐบาลคิดดีๆ มันไม่ใช่แค่4 เดือน
เออเว้ยเดี๋ยว
หรือลากยาวกว่านั้น
ถูกละถูกละถูกละถูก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 
ถูก 4 เดือนนั่นแหละถูกต้อง
คือ แผนเดิมของคุณทักษิณนั่นแหละ
คือลากถึงธันวาแต่ธันวาปุ๊บสมมติยุบสภาหรืออะไรปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ไปเลยไงก็บวกไปอีก4 เดือนก็เมษาปีหน้า
ก็เรียกว่าเขาก็ ใช้งบที่เขาผูกปมไว้หมดแหละ
เกือบครบอ่ะ ก็ได้ใช้งบอยู่แล้วทั้ง 4 เดือน
เขาได้ใช้งบที่เขาผูกไว้ทั้งหมดแหละก็โอเค
ใช่
โอเค
ก็ตามแผนไง
โอเค
อ่ะ